เราอยู่มา 5 ปีแล้วเอาซื่อๆแล้วกันนะเดี๋ยววันนี้ลดกันจะๆใครที่แบบว่าซื้อแล้วต้องซื้อเพิ่มซื้อตุนใครไม่เคยซื้อก็ต้องซื้อเพราะวันนี้ราคามันถูกแสนถูกมากๆเลยนะครับแล้วมีสินค้าตัวหนึ่งไม่ใช่คอลลาเจนนะอยู่มา 10 ปีเหมือนกันนั่นก็คือนี่เลยครับ Amado Pre B Fiber Rose Mix Berry นะครับคือต้องบอกว่ากล่องนี้เนี่ยถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ Amado จริงๆนะจะเคยเห็นตั้งแต่กล่องขาวม่วงตั้งแต่750จนเป็น590จนเป็น390แต่ถามพี่จอนสันก่อน TikTok ที่แบบไฟลุกแป๊บเดียว999บวกเต็มตะกร้าแล้วหมดเนี่ยนะครับเราขายกล่องละเท่าไหร่ครับ
วันนั้นเห็นคาตาเลยครับขึ้นปั๊บเดียวหมดพรึบครับ1กล่องอยู่ที่199 บาทครับ
หยิบมือถือขึ้นมาพร้อมเพรียงกันทั้งประเทศนะครับแต่วันนี้พอพูดถึงไฟเบอร์ก็ต้องแถมสายวัดให้ก่อนเลยนะไหนลองมาดูซิว่าเอวคุณเชนนี่มันกี่นิ้วกันแน่นะฮะ
มา
นี่นะครับเท่าไหร่อ่ะมันดูยังไง31 นิ้ว31 นิ้ว
ครับผม
31 นิ้วเพราะว่าเราสองคนเนี่ยจริงๆก็กินไฟเบอร์มาตลอด10 ปีเหมือนกันเพราะว่าพี่จอห์นสันนี่ก็ออกอีเวนต์กับผมตอนที่ยังแนะนำตัวว่าอามาโดคืออะไรกันอยู่เลยนะแต่วันนี้ครับทุกคนจะได้ไฟเบอร์สูตรนี้ครับซึ่งตัวนี้นะครับต้องบอกว่ามีใยอาหารเพิ่มกากใยในระบบทางเดินอาหารช่วยกระตุ้นการขับถ่ายนะครับแนะนำให้กินก่อนนอนแล้วตื่นเช้ามา7
โอ้โห
ชั่วโมงครับจะเข้าห้องน้ำอย่างมีวินัยแล้วตัวนี้นะไม่มีน้ำตาลด้วยซึ่งวันนี้หยิบมือถือขึ้นมานะครับนี่คือเวลาแห่งความสุขเวลาแห่งความกอบโกยนะครับเพราะว่าเราสารภาพตรงๆว่าปีนี้เราเหนียวมาก <laughs> เราไม่ค่อยแถมไม่ค่อยลดจนหลายคนเริ่มแซวนะครับอ้าววันนี้ตรงๆเลยโปรโมชั่นที่โหดสุดก็เคยจะบอกว่าเนี่ยซื้อ2กล่องแถม3กล่องเป็นโปรแกรม2เดือนครึ่งนะครับแล้วก็จะขายอยู่999 บาทหรือตกกล่องละ199 บาท80 สตางค์เหมือนที่พี่จอนสันบอกนั่นแหละแต่วันนี้ครับต้องสารภาพตรงๆครับแม้กระทั่งว่าช่องนี้เองเนี่ยเคยขายมาแล้วตอน9เดือน9
ครับผม
8เดือน8ครับคือ5กล่องนะจาก999ผมก็จะบอกว่าลดไปเลย400 บาทนะเหลือเพียง599 บาทพอเอา599หาร5มันจะตกกล่องละ119 บาท80 สตางค์ครับอันนี้ถือว่าถูกกว่า TikTok แล้วเพราะว่าเราเกิดจากทีวีเราต้องดูพระคุณคนในทีวีนะฮะแต่วันนี้ครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับนอกจากสายวัดที่แถมฟรีไปแล้วเนี่ยนะฮะให้ทุกคนไปวัดแล้วก็เอาไปเลยแล้วกัน5กล่อง999แต่จะแถมอีก5กล่องเป็นโปรแกรม 5 เดือนเลย10กล่อง999กลับมาอีกครั้งครับพร้อมสายวัดฟรีครับวันนี้โทรมาได้เลยครับที่1451หรือ
<laughs> ขอบคุณครับ โอ้
add ไลน์มาที่ @amado นะครับนี่คือ PB Fiber ไฟเบอร์ที่มีโลโก้ของ Amado เป็นตาปั๊มยืนยันความมั่นใจเอาใจแฟนพันธุ์แท้มาแล้วกว่า10 ปีเต็มนะครับปกติแล้ว999 บาทเงินทุกบาทที่ทุกคนจ่ายกันอยู่จะได้แค่5กล่องจะกินได้2เดือนครึ่งนะครับมหัศจรรย์เลข10ก็เอาไปเลยครับ10กล่องเป็น5แถม5นะครับเป็นโปรแกรม5เดือนนะครับจ่ายแค่999 บาทนะครับพร้อมสายวัดด้วยนะนี่โทรมาก่อนนะครับที่1451หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับแล้วถามพี่จอนสันหน่อยครับว่าประทับใจยังไงกับ
ครับ
PB Fiber ครับ
ผมให้ดูครับมีช่วงหนึ่งผมไม่ได้ถ่ายละครเลย2 ปีคุณเชนกินอะไรก็มีความสุขครับมารู้ตัวทีคือมันแน่นอึดอัดติดกระดุมไม่เข้าอะฮะ
ครับผม
<laughs> จนภรรยาถ่ายรูปมาดูแลตัวเองหน่อยให้เหมือนสมัยที่จีบฉันแรกๆหน่อยผมก็เลยกินอาหารครบ5หมู่นะฮะออกกำลังกายอย่างเหมาะสมนะฮะแล้วก็ทาน
โอ้โห ครับ
PB Fiber เสริมนี่ฮะแล้วไปดูผลลัพธ์สิครับหลังจากทานนี่
นี่
ทีนี้ละครเข้ามาเต็มเลยฮะ
อันนี้ส่วนตัวเลยนะครับผมรู้จักพี่จอห์นสันเนี่ยปีนี้ร่วม
ครับ
20 ปีแล้วนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยพี่จอห์นสันเขาจะได้บทแบบว่าเป็นผู้ร้ายบ้างนะเป็นหัวหน้าแก๊งบ้างเป็นแบบอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่พอกิน
ใช่ ครับ
PB Fiber ออกกำลังกายนะครับออกทีวีกับผมเนี่ยล่าสุดเล่นเป็นแบบว่าตำรวจบ้างนะเล่นเป็นคนดีคนมาช่วยอ้าววันนี้ก็ยินดีกับชีวิตดีๆด้วยนะครับวันนี้
อ๋อ ขอบคุณครับ
PB Fiber ของเราเงินบาทเดียวกัน 999 บาทที่ทุกคนจ่ายเนี่ยนะครับจะบริโภคได้ 2 เดือนครึ่งหรือตก 5 กล่องแต่วันนี้ครับเอาไปเลยเบิ้ลเบิ้ลไปเลยครับเป็น 5 แถม 5 รวมกันเป็น 10 กล่องจ่ายแค่ 999 บาทนะครับโทรมาก่อนเลยนะครับที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับพี่จอห์นสันลูกค้าประจำ3 ล้านคนมีส่วนลดอีกไหมครับ
ใครมีบัตรสมาชิก Amado Card ใบนี้นะครับลดเพิ่มทันทีอีก50 บาทครับเหลือแค่949 บาทครับ
ใช่แล้วนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับวันนี้เสริมความมั่นใจแต่อย่าลืมนะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอทานอาหารหลากหลายครบ5หมู่แล้วหยิบมือถือแล้วโทรเอาไฟเบอร์จาก Amado ไปครับ10 กล่อง 999 บาทพร้อมสายวัดโทรมาที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับเราจะมีปัญหาชาวถามพี่จอห์นสันครับเมื่อสักครู่บอกว่า 999 หาร 5 เป็นราคาเดียวกับ TikTok ตกกล่องละเท่าไหร่ครับ
999 หาร 5 ครับตกกล่องหนึ่งอยู่ที่199 บาท80 สตางค์ครับผม
ก็คือกล่องละ199 ที่มันขึ้นฮอตใน TikTok หมดตะกร้าเร็วๆนะแล้ววันนี้ครับถ้าใครหยิบมือถือโทรทัน10
ใช่ ถูกต้องฮะ
กล่อง 999 เนี่ยตกกล่องละเท่าไหร่ครับ
ตกกล่องละ99 บาท90 สตางค์เท่านั้นครับ
นี่ทุกคนจะมีโอกาสได้ซื้อไฟเบอร์เพียงกล่องละ 99 บาทเท่านั้นนะครับวันนี้หยิบมือถือแล้วโทรมาที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับไปดูผู้หญิงบ้างไหมนี่คือคุณกิฟต์ครับเขาเรียกว่าสายหวานกินทุกอย่างที่เป็นของหวานกินทุกอย่างที่มีน้ำตาลครับแล้วมีช่วงหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ได้ออกกำลังกายนะใช้วิธีการเพิ่มไซส์เสื้อเอาจนรู้สึกว่าวันหนึ่งไม่ได้แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางทีนะครับโรคร้ายเนี่ยก็อาจจะมากับความอ้วนนะเพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ใจตัวเองออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับคุณกิฟต์ก็เลยหักดิบเลยครับนี่ทานอาหารหลากหลายครบ5หมู่ออกกำลังกายสม่ำเสมอครับแล้วก็เลือก
ใช่ฮะ
PB Fiber อย่าตกใจนะไปดูคุณกิฟต์ครับผมทุกวันนี้นี่เห็นไห้มทุกคนเริ่มได้เลยครับวันนี้เนี่ยเริ่มจากตัวเองนะซึ่งจริงๆผมก็มีวันที่ร้ายๆเหมือนกัน
โอ ครับ
นะช่วงที่เลิกร้องเพลงแรกๆเราก็จะเครียดไงเพราะว่าเราเคยขึ้นวันละ2เวทีอยู่ๆเราไม่ได้ขึ้นเลยทุกวันนี้ผมกลัวไมโครโฟนนะบางทีเปิด YouTube อยู่บ้านเนี่ยก็เปิดดูตัวเองในสมัยวันวานครับแล้วก็แบบโอ้พอเวลาไปร้านคาราโอเกะเพื่อนก็จะแบบว่าเชร้องใจเกเรให้หน่อยเราก็จะปวดหลังแล้วเหมือนมันแบบมันผ่านช่วงชีวิตนั้นไปแล้วนะครับแต่มีช่วงหนึ่งผมก็รู้สึกว่าผมก็ปล่อยตัวเหมือนกันแต่ทุกวันนี้ก็หันมาใส่ใจตัวเองนี่ทุกวันนี้ก็ยังแบบว่าเอว31ตะกี้ก็วัดให้ดูแล้วนะอ้าววันนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนมีความสุขพร้อมๆกันนะครับวันนี้ซื้อได้เลยนะครับซื้อ
โอ้โห ครับ
5 แถม 5 นะครับจ่ายแค่ 999 บาทนะครับหยิบมือถือแล้วโทรมาตอนนี้ที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับพี่จอห์นสันลูกค้าประจำ3 ล้านคนมีส่วนลดอีกไหมครับ
ใครมีบัตรสมาชิก Amado Card ใบนี้นะครับลดเพิ่มทันทีอีก50 บาทครับเหลือแค่ 949 บาทครับ
ใช่แล้วนะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ๆ นะครับ วันนี้เสริมความมั่นใจแต่อย่าลืมนะครับ ออกกำลังกายสม่ำเสมอทานอาหารหลากหลายครบ5หมู่ แล้วหยิบมือถือแล้วโทรเอาไฟเบอร์จากอามาโดไปครับ 10 กล่อง 999 บาท พร้อมสายวัดโทรมาที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับ 30 วิสุดท้ายนี่คือ PB Fiber ไฟเบอร์ที่มีโลโก้ของ Amado เป็นตาปั๊มยืนยันความมั่นใจ เอาใจแฟนพันธุ์แท้มาแล้วกว่า 10 ปีเต็มนะครับ ปกติแล้ว 999 บาทเงินทุกบาทที่ทุกคนจ่ายกันอยู่จะได้แค่ 5 กล่อง จะกินได้ 2 เดือนครึ่งนะครับ มหัศจรรย์เลข 10 ก็เอาไปเลยครับ 10 กล่องเป็น 5 แถม 5 นะครับ เป็นโปรแกรม 5 เดือนนะครับ จ่ายแค่ 999 บาทนะครับ พร้อมสายวัดด้วยนะ นี่โทรมาก่อนนะครับที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับ นี่คือการขึ้นภาพโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับที่ทุกคนจะมีโอกาสได้ซื้อไฟเบอร์เพียงกล่องละ 99 บาทเท่านั้นนะครับ วันนี้หยิบมือถือแล้วโทรมาที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับ
รีบโทรครับ
ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม 2567